อ่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของ passive voice นะคะ passive voice คืออะไร passive นะคะก็คือกรรมวาจกลูก กรรมวาจกนะคะ เราเรียน สอง เรื่องนะคะก็คือ active กับ passive voice ถ้า active โครงสร้างของมันประธานกริยาแล้วก็กรรม แต่ถ้าเป็นกรรมวาจกเราจะเอากรรมขึ้นต้นประโยคนะคะ แล้วตามด้วย verb to be แล้วตามด้วย verb ช่องที่ สาม แต่เวลาหนูเขียนโครงสร้างนะคะ object อยู่ข้างหน้าไม่ได้ ก็คือเป็นการเอา object ขึ้นมาเป็นประธานนั่นเองนะคะอ่ะกรรมวาจกการพูดกลับค่ะ การพูดกลับแทนที่เราจะบอกว่า ฉัน ตี งูนะคะแทนที่ว่าฉันตีงู เราจะพูดเป็น งู ถูก ฉัน ตีถามว่าสองประโยคนี้มีความหมายเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันนะคะ เพียงแค่ว่าถ้าเราพูดว่าฉันตีงู หน้าฉันจะลอยมาก่อนถูกป่ะ แต่ถ้าเกิดเราพูดว่างูถูกฉันตี ความรู้สึกเราจะเห็นภาพงูก่อนที่เห็นภาพฉันถูกต้องป่ะ ดังนั้นการพูดแบบ passive voice นะคะ จะเป็นการเน้นกรรมมากกว่าการเน้นประธาน จะเน้นไปที่กริยามากกว่าการที่เขียนแบบ active ธรรมดา โอเคไหมคะอ๋อเพราะฉะนั้นนะคะ การเขียนแบบ passive voice เนี่ยมันคือศิลปะการเขียนอย่างหนึ่งเพื่อให้เออไม่น่าเบื่อไม่น่าเบื่อนะคะอ่ะต่อไปนะคะไปดูว่าวิธีการที่จะทำให้ประโยคเนี่ยเปลี่ยนเป็น passive voice ทำยังไง หนึ่ง หนูต้องหากรรมของประโยคก่อน เพราะประโยคแบบ passive คือการเอากรรมมาเป็นประธานของประโยคนะคะ ซึ่งก่อนที่หนูจะรู้จักกรรมไอ้ก่อนที่หนูจะหากรรมได้เนี่ยหนูต้องรู้จักกริยาสองตัวก็คือ transitive verb กับ intransitive verb คืออะไร transitive คือสกรรมกริยาลูก ส่วน intransitive คืออกรรมกริยานะคะสกรรมกริยาก็คือกริยาที่ต้องมีกรรมนะคะ แต่ถ้าเป็นเอ่ออกรรมกริยาคือกริยาที่มันไม่มีกรรม ดังนั้นถ้าจะเปลี่ยนประโยคเป็น passive เขาบอกให้หากรรม เขาบอกให้หากรรม ดังนั้นกริยาที่เราใช้ได้ต้องเป็นแบบ transitive นะคะเอาดู transitive เป็นยังไง transitive เช่น I kill I kill คำถามถัดไป เฮ้ย kill อะไรวะ ถูกต้องป่ะ เพราะฉะนั้นแบบนี้เขาเรียกว่าต้องมีกรรม แต่ถ้าเป็น I walk ฉัน ฉันเดินจบไหม จบนะคะ เพราะฉะนั้นแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นอกรรมเป็น intransitive นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคที่สามารถเปลี่ยนเป็น passive voice ได้เนี่ย จะต้องอยู่ในรูปของ transitive verb โอเคไหมคะอ่าดังนั้น หนึ่ง ต้องมีกรรมก่อน ประโยคต้องมีกรรมนะคะ ถึงจะเอากรรมเนี่ยขึ้นมาเป็นประธานได้ สองนะคะสองเอาอันนี้ก่อนลูก เอาอันนี้ก่อน สอง คือให้หา verb to be ให้ประธานตัวใหม่ พอเอากรรมขึ้นมาไว้ปุ๊บ หา verb to be ให้กรรมตัวนั้น กรรมเป็นเอกพจน์ใช้ is อ่ะ is am are นะคะอ่ะกรรมเป็นเอกพจน์ใช้ is ถ้าเป็น I ใช้ am ถ้าเป็น are ใช้เออใช้กับ you หรือเป็นประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะอ่ะเสร็จแล้วปรับ tense ลูก ถ้าเกิดประโยค active ถ้าประโยค active เป็น past tense เช่นตีงูไปเมื่อวาน พอไปงูถูกฉันตีงูก็ต้องถูกฉันตีเมื่อวาน ดังนั้นถ้าหนูเปลี่ยนแล้วหนูต้องปรับ tense ให้ตรงกับ tense เดิมนะคะ โดยการเปลี่ยน verb to be นี่แหละนะคะ มันก็จะเป็นการปรับ tense ให้อยู่ใน tense เดิมนะคะ ต่อไปนะคะ เปลี่ยนกริยาแท้ให้เป็นช่องที่ สาม กริยาแท้คืออะไร กริยาแท้คือกริยาที่ประธานกระทำนะคะ หนูลองดูประโยคนี้ I am going to school กริยาแท้คืออะไรลูก กริยาแท้ฉันทำอะไรกับโรงเรียน ฉันไป ดังนั้นแบบนี้เขาเรียกว่ากริยาแท้นะคะ ดังนั้นตัวที่เหลืออันนี้เขาเรียกกริยาช่วยนะคะอ่ะเป็นกริยาช่วย ดังนั้นหนูหากริยาที่ประธานกระทำนะคะ พอเจอกริยาที่ประธานกระทำจริง ๆ แล้ว เปลี่ยนกริยาตัวนั้นให้เป็นช่องที่ สาม โอเคไหมคะ เปลี่ยนกริยานั้นเป็นช่องที่ สาม สุดท้ายแล้วเอาประธานตัวเดิมเนี่ยไปไว้ส่วนเป็นส่วนขยาย ไปไว้เป็นส่วนขยาย โดยวางหลัง by ที่แปลว่า โดยนั่นเอง ยกตัวอย่างเลยนะอ่ะดูยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ the cat eats the fish แมวกินปลา แมวหนึ่งตัวกินปลาหนึ่งตัวนะคะ เสร็จแล้วต้องการเปลี่ยนเป็น passive แบบนี้เราเรียกว่าเป็น active เพราะว่าคนที่ทำกริยากินก็คือแมวถูกป่ะ ไอคนที่ทำกริยากินคือตัวแมว แมวทำกริยานี้โดยตรง ดังนั้นประโยคแบบนี้เป็นประโยคแบบ active แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นแบบ passive หากรรมข้อที่หนึ่งหากรรมนะคะ เมื่อกี้ตามกฎเลยหนึ่งหากรรม กรรมคือ the fish ทีแรกมันถูกกิน ดังนั้นมันเป็นกรรม เอามาเป็นประธานเลยลูก สอง หา verb to be ให้กับประธานตัวใหม่ the fish มี หนึ่ง ตัว ปลา หนึ่ง ตัว อันนี้อยู่ใน tense ไหนลูก กริยาเติม s อยู่ใน tense ไหน เป็น verb ช่องหนึ่งตามด้วย s ก็คือ present simple ถูกต้องปะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น present verb to be หา verb to be มาก็คือเป็น is am หรือ are นั่นเอง ดังนั้นปลามี หนึ่ง ตัวใช้ is am หรือ are ลูก ใช้ is นะคะ เสร็จแล้วกริยาแท้ของ active กริยาแท้ของประโยคนี้ คือตัวไหนลูก แมวทำอะไรกับปลา แมวกินปลา ดังนั้นตัวนี้คือกริยาแท้นะคะ เปลี่ยนจาก eat ช่องที่ หนึ่ง ให้เป็นช่องที่ สาม เขาบอกให้เป็นกริยาเป็นช่อง สาม ก็คือ eaten The fish is eaten แมวถูกกิน by โทษทีลูก by the cat สองประโยคนี้มีความหมายเท่ากันทุกประการนะคะ แมวกินปลา ปลาถูกแมวกินนะคะ เพราะฉะนั้นให้หนูจำโครงสร้างนี้ก่อน object verb to be verb สาม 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 หนูท่องให้ติดใจไปเลยนะลูก ท่องให้ติดใจแต่เวลาออกสอบมันจะเป็นประธานนะคะ ตรงนี้ทำหน้าที่เป็นประธานนะลูกไม่ใช่กรรมนะคะ มันทำหน้าที่เป็นประธานตัวใหม่ผันมาจากกรรมอีกทีหนึ่งโอเคไหมคะ แต่ครูเขียนให้รู้ให้เขียนว่าเป็นกรรมเพราะว่าหนูจะได้แยกออกเนาะ จะได้แยกออกว่าเออประธานตัวใหม่เนี่ยมาจากตรงไหนนะคะ หนูจำไว้เลยประธาน verb to be verb สาม ประธาน verb to be เอออ่ะประธาน verb to be ท่องแบบนี้ก็ได้นะคะ กรรมเอากรรมขึ้นเป็นประธานนะคะอ่ะต่อไป tense ที่จะออกเราไม่ได้ออกทุก tense ลูก tense ในภาษาอังกฤษมีทั้งหมด สิบสอง tense นะคะ ถ้าเติม passive เข้าไปเป็น ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นครูเลือกออกมาแค่ สาม tense ก็คือ present simple present perfect แล้วก็ past simple นะคะ present simple ใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่เป็นจริงเสมอ เป็นเหตุการณ์ที่เป็นกิจวัตรประจำวัน หรือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแบบธรรมดา ถ้าเป็นแบบ active ก็คือประธานตามด้วยกริยาช่องที่ หนึ่ง กริยาช่องที่ หนึ่ง ก็คือกริยาที่เติม s หรือ es ได้นั่นเองนะคะ แล้วแต่ว่าประธานเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์นะคะ ต่อไป present perfect คือเหตุการณ์ที่เกิดในอดีตดำเนินมาถึงปัจจุบัน เกิดในอดีตแต่ยังไม่สิ้นสุดลง ถูกต้องปะจำกันได้ปะเนี่ยเเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตดำเนินมาถึงปัจจุบัน เกิดในอดีตแต่ยังไม่สิ้นสุดลง เช่น ฉันเรียนที่โรงเรียนมัธยมตากสินมา สาม ปีแล้ว ถามว่าปัจจุบันยังเรียนอยู่ไหม เอายังเรียนอยู่ เพราะฉะนั้นแบบนี้เขาเรียกว่า present perfect คือทำมาตั้งแต่ สาม ปีที่แล้ว แต่ปัจจุบันก็คือยังยังทำอยู่นะคะ โครงสร้างจำได้ไหมประธานตามด้วย verb to have ก็คือ have หรือ has have ใช้กับประธานพหูพจน์ has ใช้กับประธานเอกพจน์ แล้วตามด้วย verb ช่องที่ สาม โอเคไหมคะอ่ะเป็นการกระทำที่ทำในอดีตแล้วดำเนินมาถึงปัจจุบัน โอเคป่ะ ต่อไป past simple นะคะ past simple ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดในอดีต สิ้นสุดไปแล้วในอดีต ไม่เกี่ยวกับปัจจุบันแล้วทำขึ้นแล้วแล้วก็จบลงไปแล้วนะคะ ที่ครูเคยให้ท่องว่า past simple ลักษณะพิเศษของมันคือ หนึ่ง เกิดขึ้นแล้วและ สอง คือจบลงไปแล้ว โอเคไหมคะอ่ะโครงสร้างของ past simple ก็คือประธานตามด้วย verb ช่องที่ สอง verb ช่อง สอง คืออะไร หนึ่ง เติม ed สอง เปลี่ยนรูปเช่น go เป็น went โอเคป่ะอ่ะยกตัวอย่างนะคะอ่ะประธานตามด้วย verb ช่องที่ สอง เติม ed หรือไม่ก็จาก go เปลี่ยนเป็น went แบบนี้เขาเรียกว่ากริยาช่องที่ สอง โอเคนะคะ คราวนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น passive ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น passive เมื่อกี้เราลองเปลี่ยนแบบ present simple แล้ว ก็คือเอากรรมมาขึ้นต้นประโยคก่อน แล้วตามด้วย verb to be verb to be ที่เป็น present verb to be ที่เป็น present ก็มี สาม ตัว is am แล้วก็ are เสร็จแล้วเปลี่ยนกริยาแท้ตัวนี้ให้เป็นช่องที่ สาม เปลี่ยนกริยาแท้ตัวนี้ให้เป็นช่องที่ สาม เมื่อกี้ the cat eats the fish นะคะ ก็เป็น the fish is eaten by นะคะ ใส่ by ไป ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ by the cat นะคะ คราวนี้นะคะ หนูมาดู ถ้าเป็น present perfect ล่ะ ถ้าเป็น present perfect อ่ะโอเค วิธีการให้หนูทำแบบนี้ลูก เผื่อหนูท่องไม่ได้ present perfect ประธานตามด้วย have หรือ has แล้วตามด้วย verb ช่องที่ สาม นะคะ เมื่อกี้ให้ท่องว่าอะไร Object verb to be verb สาม Object verb to be verb สาม Object verb to be verb สาม หากริยาแท้ของ perfect ก่อนลูกกริยาแท้จะอยู่ที่ verb ช่องที่ สาม ยกตัวอย่างเช่น I have gone to school ฉันไปโรงเรียน ประธานทำอะไรกับโรงเรียน ประธานไปถูกต้องป่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นกริยาช่วย ตัวนี้ประธานกระทำจริง ๆ เป็นกริยาแท้นะคะ เพราะฉะนั้นกริยาแท้จะอยู่ที่ verb ช่องที่ สาม ให้หนูเอา verb to be ไปตั้งให้ตรงกับ verb สาม เอา verb to be ไปตั้งให้ตรงกับ verb แท้ เอาพูดใหม่ เอา verb to be กรรม verb to be verb สาม object verb to be verb สาม object verb to be verb สาม เอา verb to be ไปตั้งให้ตรงกับ verb แท้ของ present perfect แล้วตามด้วย verb ช่องที่ สาม โอเคป่ะ เอาตั้งสมการ featuring กันลูก ตำแหน่งประธานนะคะ ดึงลงมา มันก็คือตำแหน่งประธานนั่นเองนะคะ ตามด้วยอะไรตัวนี้มี feat ไหมไม่มี feat ไม่มี feat ไม่มี featuring ดึงลงมาเลยลูก ตามด้วย verb to be ทำให้เป็นช่อง สาม มันต้อง feat กันไง มันต้อง feat กัน เอา verb to be ไปทำเป็น verb สาม ลูกก็คือคำว่า been เสร็จแล้วตามด้วย verb ช่อง สาม เพราะว่าไม่ได้ feat กับใคร มีตัวเดียวดึงลงมาเลย ได้แล้วค่ะ สูตรสำเร็จของ passive voice แบบ present perfect ง่ายป่ะ แบบ present perfect ยกตัวอย่างเช่น She has eaten pizza หล่อนกินพิซซ่า เพราะฉะนั้นถ้าใช้ has eaten verb to have ตามด้วย verb ช่องที่ สาม แปลว่าเริ่มกินมาในอดีต แต่ปัจจุบันยังกินอยู่ไหม ยังกินอยู่ ยังไม่สิ้นสุดลง ยังไม่หยุดกิน ถูกป่ะ เพราะเป็น present perfect ดังนั้นถ้าเกิดเปลี่ยนเป็น passive voice เอากรรม กรรม อะไรคือกรรม กรรมคือตัวถูกกระทำ ตัวนี้ถูกกระทำ พิซซ่าขึ้นมา พิซซ่า เสร็จแล้วตามด้วย have หรือ has พิซซ่าเป็นเอกพจน์ ดังนั้นใช้ have หรือ has ลูก ใช้ has เสร็จแล้วตามด้วย been เมื่อกี้กริยาแท้คือคำว่าอะไรนะ หล่อนทำอะไรกับพิซซ่า หล่อน eaten พิซซ่า ดังนั้นคำว่า eaten อยู่ช่อง สาม อยู่แล้ว ดึงลงมาลูกเป็น eaten Pizza has been eaten เอาอยากใส่คนกินก็ by she เป็นประธาน ถ้าเปลี่ยนไปเป็นกรรมต้องเป็น her เรื่อง pronoun อย่าลืมนะลูก ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะคะ อ้าว โอเค แค่นี้เองนะคะ วิธีการเปลี่ยนนะคะ ให้จำ object verb to be verb สาม object verb to be verb สาม เอา verb to be ไปตั้งกับกริยาแท้ของประโยคที่หนูต้องการผัน เอา verb to be ไปตั้งให้ตรงกับกริยาแท้ที่หนูต้องการผันของ tense นั้นๆนะคะ หนูก็จะได้เป็น tense ของมันออกมา สุดท้ายนะคะ สุดท้ายก็คือ past simple นะคะ past simple ก็คือประธานตามด้วยกริยาช่องที่ สอง นะคะ พอเราต้องการเปลี่ยน เอาแล้วแต่อยากตั้งก็ตั้งได้ อยากตั้งสมการก็ตั้งได้ เอาดู ประธานตามด้วย verb ช่องที่ สอง ดู object verb to be verb สาม object กริยาแท้อยู่ไหน กริยาแท้คือตัวนี้เลย เพราะประธานกระทำกริยานี้ถูกต้องป่ะ เพราะฉะนั้นเอา verb to be ไว้ตรงนี้แหละ แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ สาม เอาดึง feat กันมา เอาประธานนะคะ ตามด้วย verb to be ทำให้เป็นช่องที่ สอง verb to be ต้อง feat กับ verb ช่อง สอง เพราะฉะนั้นทำ verb to be เป็นช่อง สอง ลูกมี สอง ตัวคือ was กับ were แล้วตามด้วย verb ช่องที่ สาม ไม่มีตัวให้ feat ดึงลงมาเลยแค่นั้นเองนะคะ ก็จะได้เป็น pattern ตัวนี้นะคะ ได้เป็น pattern ตัวนี้ ยกตัวอย่างเอ่อ he he cut the paper เอา cut ตัวนี้ verb ช่อง สอง ช่อง หนึ่ง ช่อง สอง ช่อง สาม เขียนเหมือนกันหมดเลย ถูกป่ะ เขียนเหมือนกันหมดเลยนะคะ ต่อไปเปลี่ยนหากรรม กรรมอยู่ไหน กรรมคือตัว paper เอาใส่ paper ไว้ข้างหน้า paper ให้หา verb to be ให้ paper ก็คือ was was กริยาแท้ he ทำอะไรกับ paper he cut paper เพราะฉะนั้น cut ช่อง สาม ก็เหมือนกัน สาม ช่อง cut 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 สาม ช่องนะคะอ๋อ cut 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 สาม ช่อง เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น verb to be อันนี้เป็น verb ช่อง สาม เสร็จแล้วเอาใส่ the ก็ได้ลูก the paper was cut เสร็จแล้วใครเป็นคนตัดก็ใส่ by ไป ใครเป็นคนตัด he ที่แรกเป็นประธาน ย้ายมาเป็นกรรมก็ต้องเป็น him แค่นั้นเอง กลายเป็นกระดาษถูกตัดโดยเขา แทนที่จะบอกว่าเขาตัดกระดาษ เราก็พูดเป็นกระดาษถูกตัดโดยเขาอย่างเงี้ยเป็นต้น โอเคไหมคะ อ้าวโอเคนะคะ นั้นตรงหมายเหตุตรงนี้ครูอธิบายไปแล้วตั้งแต่เบื้องต้นนะคะ เพราะฉะนั้นให้หนูไปอ่านในชีตอีกทีหนึ่งนะคะ อ่านในชีตเพื่อสร้างความเข้าใจที่มากขึ้นนะคะ ฟังคลิปไปด้วยแล้วก็เอออ่านในชีตไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างตัวอย่างข้อ